ต่อไปหรือว่า ดี บี เอ นะครับก็ก็ต้องคงต้องรู้ programming ตัวนี้ที่เรียกว่าภาษา เอ่อ พี แอล แล้วก็เอ่อ slash เอส คิว แอล นี่คือหนึ่งกลุ่มคนนะฮะที่ต้องรู้ เพราะว่าในตำแหน่ง ดี บี เอ เนี่ยมันต้องรู้สคริปต์พวกนี้ อันที่สองซึ่งปีนี้มันก็เริ่มมาผมผมคิดว่าที่คณะเราอะ ไม่รู้ปัจจุบันมีสอนเรื่องเกี่ยวกับ security ยังน่าจะมีละ มีไหม นี่โอเค แต่เขาเป็น general security web security อะไรก็ใช่ไหมฮะ encryption อะไรต่างๆนานา ในตลาดปีนี้ก็จะมีตำแหน่งงานนะฮะเรียกว่า Oracle Database Security Admin ออกมา ในเมืองไทยมันไม่ค่อยมีนะฮะเขาก็จะเอาคนที่เราเรียนอย่างเงี้ยไปไปทำแต่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะแบ่งเป็นสอง tier tier หนึ่งก็คือเป็นพวก System Admin Engineer ที่ดูเรื่อง Security ก็เป็นกลุ่มหนึ่งเป็น Database Security ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้ก็ต้องรู้ภาษา พี แอล เอส คิว แอล เหมือนกัน เอาไป implement อ่ากลุ่มหนึ่ง จุดที่สามก็คือคนที่programming ไม่ว่าจะเป็นพวก เจ ทู อี อี นะฮะเป็น .NET เป็น พี เอช พี ซึ่งตลาดมันก็มีไม่กี่ภาษาใช่ไหมครับ เอ่อ ก็ก็ต้องมา interface กับภาษาพวกนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกที่ไป implement พวกแอปพลิเคชันใน industry เช่นพวก Logistics พวก อี อาร์ พี Inventory พวกนี้ข้างในเวลาเรา customize ไส้ในมันเนี่ยก็ใช้programming พวกนี้ด้วยกัน นะฮะเพราะฉะนั้นนี่มันมาหมดแม้แต่คนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Data Warehouse Data Mining อะไรพวกนี้ไส้ในมันน่ะถ้าเราใช้เครื่องมือที่เขา มีให้เราอ่ะ เวลามา generate source code นะครับ source code ก็ถ้าเป็นกับของ Oracle นะครับ ก็จะเป็น source code ภาษาพวกนี้เหมือนกัน ประมาณสอง week ที่แล้วผมไปสอนน้องปริญญาโทที่มสารคาม เขาเรียน Data Warehouse เอ่อ ก็ ก็ดีนะคือผมให้อาจารย์เขาปูพื้นเรื่อง programming ตัวนี้ก่อน แล้วก็มาเรียน Data Warehouse โดยใช้เครื่องมือของ Oracle เนี่ย เวลามัน generate source code มาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไล่ source code ได้ แล้วก็มีความเข้าใจในกระบวนการทำงานจริงเนี่ยเทียบกับที่หนึ่งผมไปสอนเนี่ย ไม่รู้programming พวกนี้ พอมัน generate source code ออกมาก็นั่งงงอยู่งั้น คือใช้ได้แต่ จี ยู ไอ อะนะครับ ซึ่งก็จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมถึงเลือกวิชานี้มานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าในผมไม่รู้ว่าในห้องนี้น่าจะเป็นปีสี่ใช่ไหมครับ ก็คือจบเทอมนี้ปะจบเทอมหน้า เอ่อคงมีplan คุยกับคณะเหมือนกันนะครับอาจจะมี database admin มาอีก หรือไม่ก็เป็นจริงๆเขา request เป็น database security แต่ว่าวิชานั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วว่ามันต้องมีพื้น มาพอสมควรเลยล่ะ มักเป็นลูกค้าที่เรียน เช่น ถ้าอยากเรียนนะ เช่น การทำ encryption data เช่นเดี๋ยวเราไปอยู่ธนาคาร Citibank อย่างเงี้ยแล้ว ข้อมูลบัตรเครดิตเนี่ยเวลามีคนมาขอเนี่ยปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณมีคนโทรมาหานะที่จะมาขายประกันเนี่ยขายนู่นขายของขายอะไรเงี้ยเบอร์โทรศัพท์มันเอามาจากไหนรู้ไหม ส่วนใหญ่แล้วมันจะหลุดมาจาก vendor ที่เขาให้ outsource บริษัทที่ไป implement เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้เอาคืนเนี่ยมันก็หายไป นะครับมันจะมีเรื่องของการใช้ภาษา ที แอล เนี่ยทำ encryption data นะฮะเราไปค้นดูนะฮะถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับทำ data masking เนี่ยฮะ เปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนข้อมูลนะฮะ มากมายนะแต่พื้นฐานทั้งหมดก็คือเรื่องนี้ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะติดตั้งฐานข้อมูลลงไปก่อนนะครับระหว่างติดตั้งไปผมพูดไปด้วยได้นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ติดตั้งนะครับก็ถือโอกาสทำพร้อมผมได้นะ database ที่ผมใช้นะครับจะเป็นตัวเล็กนะฮะเราเรียกว่า Express Edition ตัวนี้มันเป็น database ที่ไม่มี license หมายความว่าคุณเอาไป ใช้งานได้ฟรี ไม่มีใครมาตรวจสอบนะแล้วก็สมมุติว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคุณรับงานอ่ะมันก็มีอยู่แล้วรับงานเขียนโปรแกรมให้เขาทั่วไปนะฮะ อย่างเราคงไม่สามารถไปรับงานบริษัทใหญ่โตมโหฬารลักสิบยี่สิบล้านคงยังทำไม่ได้เพราะว่า มันต้องใช้พลังงานถ้าคุณไม่เรียนหนังสืออาจจะโอเคถ้าคุณเรียนคุณทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันทำไม่ไหว ลักษณะนั้นเนี่ยผมแนะนำเวอร์ชันนี้เพราะว่าหนึ่งเวลาลูกค้าคุณเอาไปอ่ะเขาไม่ต้องซื้อ license คุณก็จะบอกเขาได้ว่าพี่ครับเอาไปใช้ก่อน เพราะมันเหมือนตัวใหญ่เลยเหมือนตัวจริงที่เขาขายถ้าเกิดพี่พอใจเดี๋ยวพี่ไปซื้อ license เพิ่มจาก Oracle นะฮะด้วยตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ตัวจริงเลยที่มี license ซื้อขายอ่ะพัฒนาให้ลูกค้าเราอ่ะ แล้วลูกค้าเราชอบอ่ะ มันจะเกิดปัญหาคือเขาจะเอาไปใช้เลย แล้วมันก็ประเด็นย้อนกลับมาว่า license ตรงนั้นจะทำยังไงมีเงื่อนไขการใช้ไหมมีกฎหมายครอบคลุมไหม มันจะเกิดผลลัพธ์กลับมาที่เราไงเพราะเราเป็นคนให้เขาไปอ่ะผมแนะนำเวอร์ชันนี้วิธีการติดตั้งนะครับก็เพียงแค่ ดาวน์โหลดมาสามร้อยสิบเก้าเมก ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับ พอสิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งสองหมายความว่าเป็น release ของมันนะครับเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ดแล้วก็จุดสองนะฮะ ข้างหลังเป็นตัวเลขเลขย่อย unzip มาก็จะได้ เป็น disk ออกมาตัวหนึ่งนะครับโฟลเดอร์ disk หนึ่งนะตอน install เนี่ยที่ผมเขียนไว้นะก็คือ เอ่อ Windows เราเป็น เอ็กซ์ พี นะฮะเป็น Professional นะฮะแล้วก็ Windows เจ็ด ต้องเป็น Professional ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ พวก language ของของ Windows นะครับขอเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาไทยใช้ได้แต่ว่าใช้ลำบากเดี๋ยวเมนูอะไรมัน character set เวลามันคือ database Oracle เนี่ยเวลามันจะสร้างฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีลักษณะของ character set รองรับการเก็บข้อมูลใช่ไหมครับเช่นพวก Unicode เนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดเราเราทำแบบ auto เนี่ยมันจะไปอ่านตัว language ของตัว โอ เอส ครับว่าเรา set profile เป็นอะไรถ้าเราเซตภาษาอังกฤษมันก็จะ สร้าง database character set เป็นตระกูลของพวกอเมริกันเนี่ย นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลูกค้าเราเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นคุณไปทำงานโตโยต้าเก็บข้อมูลญี่ปุ่นหมดเลย คุณต้องใช้อะไรฮะคุณอาจจะต้องใช้เป็น Unicode หรือว่าใช้เป็น เอ่อ language ของของเขาอะภาษาของเขาอะที่เป็นญี่ปุ่นนะผมไปกัมพูชานะ ไปภาษาไปไปประเทศลาวเขาใช้ผมติดตั้งเก็บข้อมูลเป็นเป็นฟอนต์อะไรอะลาว ดวงวงเดือนอะไรของเขาอะผมก็ไม่รู้นะต้องให้เขา set up ก่อนนะเราก็ทำ นะครับ แต่พออีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วใช่ไหมครับอีกหน่อยเนี่ยคงต้องใช้ยูนิโค้ดทั้งหมดละเพราะว่าอีกหน่อยมันคุณไปทำงานกระทรวงขนส่งนะกรมขนส่งนะทำใบขับขี่นะอีกหน่อยมัน worldwide นะในอาเซียนใช่ไหมครับใบเดียวใช่ไหมคุณก็ต้องเก็บยูนิโค้ดละทุกอย่างยูนิโค้ดหมดอะ ทุกเรื่องเลยฮะ ก็ระบบลงลงทะเบียนที่นี่อีกหน่อยก็คงมีนักศึกษาลาวกัมพูชาอะไรมาเต็มเรียนด้วยกันหมดเลย นะครับก็ต้องเปลี่ยนระบบนะฮะเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวได้นะ หน่อยเพื่อเราจะเป็นอินเตอร์มากเนี่ย พอเรา set up ใช่ไหมครับก็รอสักครู่ ผมสงสัยมากว่าเครื่องผมเนี่ยทำไมมันโชว์ สี่ร้อยแปดสิบ เมก memory หรือมันหรือว่าเครื่องมันเพี้ยนมองไม่เห็นนะไม่เข้าใจ ทีนี้พอลง database เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะได้ซอฟต์แวร์ แล้วก็ได้ database ก้อนหนึ่งข้างในจะมีตัวอย่างข้อมูลนะ โดยที่มันจะมีการสร้าง user ขึ้นมานะฮะสองระดับก็คือเป็นแอดมินกับ user ทั่วไปจำได้ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องมีการ unlock unlock account ของ user ออกมาในในวิชานี้เราก็ใช้ user เดิมที่เคยเรียนจำ user เอช อาร์ ได้ปะ นะฮะ ในห้องนี้มีใครที่คลาสที่แล้วไม่เคยเรียนบ้างไหมครับก็อยู่ได้ปะ อ่า อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ อืม ต้องเอาคนที่เคยเรียนช่วยประกบข้างๆเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมี อะไรที่มันลิงก์กับเขาแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับ ตรงไหนที่ติดขัดยกมือได้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะเริ่ม unzip ลงไปนะฮะ ไอ้ตัวนี้เวลาเรา unzip ไฟล์อย่าไปไว้บนโฟลเดอร์ที่มันมีชื่อเป็นบนเดสก์ท็อปหรือว่าชื่อโฟลเดอร์ที่มีช่องว่างเนี่ย หรือว่าชื่อโฟลเดอร์ที่มันมีเป็นภาษาไทยเนี่ยหลังๆมันบางทีมันจะ error ได้เหมือนกันนะไม่ควร ผมไปดู ranking ของ programming ในโลกฮะยี่สิบ ยี่สิบ ภาษาในโลกที่เขาใช้กันหากินในโลก ธรรมดาภาษา พี แอล ไม่ควรจะอยู่ใน ranking นั้นหรอก เพราะว่ามันเป็นงาน database แต่ว่าปี เจ็ดซึ่งมันไม่ควรอยู่เลยนะ มันจะควรจะเป็นพวก Java ดอท เน็ต หนึ่ง Oracle ไปซื้อ Product มาเยอะ ซื้อฮาร์ดแวร์ ซื้อบริษัท Sun เข้ามาทั้งบริษัทอย่างเงี้ย ซื้อ MySQL เข้ามาใช่ไหมมันก็เริ่มเริ่ม migrate เข้ามาเป็น Oracle เกือบเกือบหมดละ มันก็คงมีผลข้างเคียงนะฮะ side effect เดี๋ยวมันคงจะถาม password ผมนะแล้วก็เริ่มสร้าง database ขึ้นมาก้อนหนึ่งให้ผมด้วย นะฮะ ในเอกสารที่ผมให้ไปสุดท้ายเนี่ยผมให้ดาวน์โหลด โปรแกรมชื่อว่า เอส คิว แอล Developer ไปใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ config อะไรกันมากมายนะฮะ รอสักครู่ อ่า โอเค ก็ agreement license มานะครับ ผมลงไดซีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ต้องการลงไปที่ไดซีจริงๆไม่ควรลงไดซีหรอกนะเพราะว่ามันเป็น โอ เอส นะครับเวลา โอ เอส เราพังก็ กู้ไม่ได้ แต่ในห้องนี้ผมคาดว่ามันไม่คงไม่พัง อันนี้เป็น password ของ database ที่เป็น admin นะที่ระบบมันจะสร้างให้นะครับ ตอนนี้มันก็จะเริ่ม create database ก้อนหนึ่งนะฮะ create user แล้วก็ data ใส่เข้าไปแต่ว่าเวลาเราไปทำงานที่เป็น production จริงๆเนี่ยมันมันคงไม่มีใครมาใช้วิสาสร้าง database อย่างนี้นะฮะคงทำไม่ได้ นะครับเวลาผมไปหาลูกค้าเนี่ย ต้องไปสองทีฮะครั้งแรกก็ไปติดตั้งซอฟต์แวร์อย่างเดียว หนึ่งก็ต้องไปดู โอ เอส ก่อนนะครับแล้วก็ patch ถ้าเป็นเครื่อง ไอ บี เอ็ม เครื่อง Sun เครื่อง เอช พี เครื่อง Linux Windows Windows ต้องไปลงเช็ค โอ เอส แล้วก็ patch security patch ให้เคลียร์ก่อน แล้วก็ลงซอฟต์แวร์ Oracle นะ ลงเสร็จก็กลับบ้านเนี่ย แล้วไปคุยกับลูกค้าก่อนว่า Database จะให้เราสร้างใช้ Character Set อะไร คิดว่าคุณจะมีการรองรับ Data ประมาณกี่ล้าน record อย่าเรียกเป็นเมกเลยนะฮะก็เรียกเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นกิกนะเรียกกี่ว่ากี่กี่เทราไบต์อะไรเงี้ย นะครับแล้ว sizing ก่อน create database กัน หมายก่อนนะเขาบอกว่า Data สองกิกโอ้โหตระหนกตกใจ พอผ่านมาห้าปีระดับร้อยกิกก็ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นระดับไม่ใช่เป็นกิก ก็เฉยๆกันละนะมันโลกเปลี่ยนนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องไป create อีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตอนเรียนเราทำยังไงไม่ได้ เพราะว่าตอน create เนี่ยดิสคุณก็อาจจะหมดไปได้ ภายในครั้งเดียว นะครับอันนี้ sizing มันไม่ใหญ่เล็กนะและ Data ก็ไม่ไม่ได้โตอะไรมากมาย เดี๋ยวนี้ผมไปดูใน Facebook ผมเห็นเดี๋ยวนี้มีเรียนพวกวิชาอาจารย์อาจารย์ฟงมาสอนพวก thinking ด้วยใช่ไหมฮะ มีพวกวิชาให้ในวิโอ้ดีจังเลยนะสมัยก่อนไม่มีนะ อาจารย์แขก ดีไหมดีแล้วดีไหมมีนั่งสมาธิด้วยป่ะ ต้องนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ นะฮะ สมัยก่อนเรียนก็มีนั่งนะแต่ว่านั่งนั่งแล้วก็หลับไป ฟื้นมาอาจารย์นั่งอยู่คนเดียวละหลับหมด นะฮะ คุณรู้ว่าทำไมมันถึงรันภาษา พี แอล ได้นะอันนี้ตอนลงเพราะว่าข้างในมันจะมีตัว kernel สองตัวของมันนะเป็น engine ของมันนะ ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น เอส คิว แอล engine นะฮะใช้ในการตีความหรือว่า execute source code ที่เป็นโครงสร้างของภาษา เอส คิว แอล ฮะอีกตัวหนึ่งเป็น พี แอล เอส คิว แอล engine นะฮะใช้ในการ execute โครงสร้างภาษาที่เราจะเขียนตัวนี้ แต่ว่าในในกรณีวิชานี้ไอ้สอง engine เนี่ยมันจะต้องทำงานประสานงานกัน เพราะว่า มันจะมี core engine ของ Oracle อีกตัวหนึ่งครับ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรกระจาย source source code ที่เราจะเขียนวันนี้ออกไปให้สอง engine ทำงานแล้วก็ประสานกลับมาแต่ว่าทั้งหมดนะฮะขอให้มองในโหมดนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเครื่องคุณอาจจะมีเป็น multi core หลาย ซี พี ยู อะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มเลยนะแต่ว่า source code ที่เราจะเขียนทั้งหมดวันนี้นะครับมันจะเป็น แค่เป็น ไม่ใช่คือการทำงานของของ execution เนี่ยมันจะมีสองโหมดคือเป็น parallel execution กับเป็น serial execution ที่เราเรียนเนี่ยเป็นแค่ serial execution นะฮะคือหมายความว่าคุณเขียนไปเนี่ยหนึ่งคำสั่งอะ ซี พี ยู มันไม่ได้เอาคำสั่งคุณไปแตกย่อย มันก็ค่อยๆทำหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงลำดับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนเสร็จเนี่ยครับแล้วเราสนใจเราลองไปปรับโหมดเนี่ยอ่านเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับ parallel execution นะ ปรับโหมดของ statement เอส คิว แอล หรือว่าภาษา พี แอล ให้ทำงานในโหมด parallel execution เนี่ยก็ได้ ก็คือทำงานหนึ่งกับสองพร้อมกันเนี่ย นะครับสำหรับเครื่องที่มี ซี พี ยู หลายๆตัว มันจะได้ช่วยกันทำขยันหน่อย นะครับแล้วก็งานมันก็จะเร็วมากขึ้นนะฮะ แต่พื้นฐานตรงนั้นเนี่ยโปรแกรมมิ่งที่เราเรียนวันนี้คงไม่ต้องแก้อะไรมากนะฮะแต่ว่าจะเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่จะลองไปเล่นดูเพิ่มเติมได้ในภายหลัง นะครับ Oracle Parallel Execution นะครับ ตอนนี้มันจะเริ่ม config database ขึ้นมานะฮะ อยู่ที่ memory ของเครื่องนะถ้าเกิดว่าเครื่องคุณผมเชื่อว่าตอนลงมันเร็วกว่านี้ไหม น่าจะเร็วกว่าเยอะ เนี่ยคุณดูเครื่องผม มันก็ slow motion เล็กน้อย จะเปิด PowerPoint ขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมเดี๋ยวดูก่อน นะมันเปิดไม่ขึ้นนะ อ่ามาละ อ่ะระหว่างรอมันผมพูดเลย เราเรียนกันทั้งหมด จริงๆวิชานี้มีสองเล่ม แต่สอนสองเล่มไม่ไหว เพราะว่าถ้าสองเล่มเนี่ยมันจะรวมกันประมาณ บทที่หนึ่งบทที่หนึ่งเก้าบทสิบ ยี่สิบสองบท ไม่ไหว นะครับ เวลาไม่พอเราก็ต้องทำแลบเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทที่เล่มหนึ่งเนี่ย Fundamental มันเก้าบทเนี่ยเราเรียนเกือบครบอะเล่มบทที่สองนะครับเราจะเรียนกันประมาณสามบทเล่มที่สองซึ่ง cover แล้วสำหรับงานระดับต้น นะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ก็คุยกัน นะครับ Introduction นะครับสำหรับภาษา พี แอล นะครับ เอส คิว แอล เนี่ย ต้องบอกก่อนครับภาษา พี แอล เนี่ยถ้าเราคิดจะใช้มันเนี่ยหนึ่งอย่าเอามันไปใช้กับ database ยี่ห้ออื่นนะครับ เพราะมันใช้ไม่ได้ ก็ต้องใช้กับ database Oracle สองเครื่องมือในการเขียนเนี่ยถ้า simple สุดเลยใช้ Notepad กับ วี ไอ นะฮะบนบนบนพวก Unix สามก็คือใช้เครื่องมือที่เป็น จี ยู ไอ ซึ่ง Oracle มีให้มา เราจะใช้ จี ยู ไอ เขียน นะครับ ไม่ใช่ drag and drop นะฮะ ก็ source code นั่นแหละ แต่ว่ามี จี ยู ไอ หน้าเป็น Windows มันก็ดีกว่า Edit Plus อ่ะ นะฮะดีกว่า Edit Plus เพราะมันสามารถที่จะ connect เข้า database ได้แบบว่าเป็นเป็น native คือง่ายแล้วก็เร็วนะครับ ข้อที่สี่ที่ต้องจำไว้คือ source code เวลาเราเขียนนี่นะครับ มันถูกฝังอยู่ใน database มันเราจะเก็บเป็นไฟล์ออกมาก็ได้ แต่ว่ามันจะจัดเก็บอยู่ใน database ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป้าอย่างนี้หมายความว่าถ้า source code จะเก็บอยู่ใน database ความสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ เรื่องของ security ของ source code เพราะอะไร database เนี่ยเวลาเรา backup เนี่ยมัน backup ทั้งตัว มัน backup พร้อม source code คนที่ได้ backup database ไปเนี่ยมันคือได้ backup source code ที่เราเขียนนะ ถ้า source code นั้นเป็น source code ในการคำนวณสูตรของโรงงานคำนวณเงินเดือน คำนวณสูตรสำคัญที่เป็นความลับ เขาได้ไปก็สบาย ถ้าผมได้ไปนะ ผมก็รู้นะว่า source code อยู่ในนี้เดี๋ยวผมเอามาดูได้ โดยที่คนเขียนเองบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่า source code อะคนอื่นเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเนี่ยเราไปหาเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของการ wrapping หรือเรื่องของการ encrypt source code ภาษา พี แอล เอส คิว แอล นั่นคือถ้าเกิดคุณจะเปิดบริษัท software house คุณต้องการทำงานและเป็นมืออาชีพ มันต้อง encrypt เอาง่ายๆนะฮะ รับสมัครน้องไปทำงานเนี่ย เข้า Oracle เนี่ย ถามคำถามแรกเลยว่าคุณเขียน พี แอล และ source code อยู่ไหน แจกหรือเปล่า แจกหรือเปล่า ซื้อซื้อโปรแกรมคุณแล้วแจก source code หรือเปล่า สัญญาลูกค้าว่าคิดเงินเฉพาะค่าโปรแกรมไม่แจก source code เขียนมาห้าปีแจกเขาทุกห้าปีแล้วมิน่าเราไม่เคยมีใครมาติดต่อเราซ้ำเลย เพราะ source code ได้หมดแล้ว เพราะ encrypt ได้ โดยพอ encrypt ปุ๊บมันจะกลายเป็น binary แล้วฝังอยู่ใน database ใครก็เอาไปไม่ได้ นี่คือหนึ่งหนึ่งจุดนะครับที่เราต้องต้อง define มันไว้สองเวลาเขียนเนี่ยคุณต้องมีการ log on เข้าไปบน database ก็คือพอ log on เข้าไปเนี่ยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า session session ก็คือ เป็นขบวนการของการเก็บข้อมูลของเครื่องที่เป็น client ที่เรา connect เข้าไปที่ database server ว่าคุณเป็นใครมาจาก host อะไร นะครับ ไอ พี เบอร์อะไร connect ด้วย user อะไร ถ้าคุณไม่ connect เข้า database เนี่ยคุณจะเขียนภาษา พี แอล ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง log on เข้าไปเพื่อเขียน นะฮะแล้วภาษา พี แอล เนี่ยเวลาเขียนเนี่ยมันจะมี สองรูปลักษณ์หลักๆเลยนะ หลักๆก็คือ หนึ่ง เขียนแบบ anonymous anonymous บอกคือโปรแกรมเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยภาษา พี แอล นะครับ ถ้าเกิดคุณผมผมก็คงเน้นไปลักษณะของการทำงานจริงนะถ้าคุณไปรับงานเขาอะ เอ่อลูกค้ามักจะ จ้างคุณเนี่ยเขาคงบอกคุณว่าให้เขียนกี่โปรแกรมกี่ procedure อะไรเงี้ย แต่ว่าในคำศัพท์ทางเทคนิคของมันเนี่ย เราเรียกว่าเราเขียนเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป แต่ว่าเวลาพูดจริงๆอ่ะเวลาไปทำงานไม่มีใครพูดกับเราเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะมันพูดว่าเป็นโปรแกรมโปรแกรมกัน สื่อง่ายๆนะครับ เราก็คิดไปหนึ่งโปรแกรมเนี่ย อาจจะประกอบด้วยหลาย procedure ก็ได้ห้าสิบ procedure ก็ได้ แต่เขาไม่ได้เขียนเป็น procedure ขายนะครับ ถ้าผมเขียนผมเขียนแพ็กเกจ เรียน Java ใช่ไหม Java ก็มีอะไรครับ มีแพ็กเกจ มี class มี method ใช่ไหมครับ ไล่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 เข้าไปใช่ไหมครับ ภาษา พี แอล ก็แบบนั้นนะครับ เขียนแพ็กเกจ แล้วข้างในก็เป็นระดับ เป็น procedure นะครับ เช่นแพ็กเกจเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการบุคลากรอะไรอย่างนี้